ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เจ้าเวหา Channel สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ พ่อท่านแปลก เคราเหล็ก เกจิดังอาคมขลังสายเขาอ้อ ผู้สำเร็จวิชาฝนแสนห่า มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน สำนักเขาอ้อนั้นมีชื่อเสียงมานานตั้งแต่สมัยโบราณ ศิษย์ของสำนักเขาอ้อแต่ละท่านจัดได้ว่าเชี่ยวชาญแตกฉานในวิชาศาสตร์แขนงต่างๆอย่างลึกซึ้ง บวกผสมผสานกับหลักธรรม ด้านสมถะและวิปัสสนากรรมฐาน ดังนั้นในสมัยก่อนเจ้าเมืองแต่ละเมืองนิยมส่งบุตรหลานไปศึกษาเล่าเรียนและเป็นศิษย์ของสำนักนี้ จนกล่าวได้ว่าสำนักเขาอ้อเป็นตักกศิลาของไสยเวทที่มีประวัติสืบทอดมายาวนานทีเดียว พ่อท่านแปลกเคราเหล็ก ท่านเป็นเกจิอาจารย์ผู้เข้มขลัง และปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านถือสันโดษและปฏิบัติธรรมด้านการพิจารณาอสุภกรรมฐาน เป็นเนืองนิด มีกระแสจิตแก่กล้า แต่มีความเมตตาเป็นเลิศ นับเป็นเกจิอาจารย์อีกรูปหนึ่งของภาคใต้ที่น่าเคารพและศรัทธายิ่ง ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดปากปรน อำเภอหาดสำราญ จังหวัดตรัง เกิดที่ร่มเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2478 เมื่อวัยเยาว์ได้ช่วยทางบ้านประกอบอาชีพทำนา จนมีอายุครบบวช จึงได้อุปสมบทที่วัดกลาง อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง เพื่อศึกษาธรรมและได้เรียนรู้วิชาไสยศาสตร์ด้วย จึงเกิดความสนใจวิชาเวทมนต์และคาถาอาคมต่างๆ กระทั่งเมื่อไปพบหลวงพ่อปาน ปาลธัมโม วัดเขาอ้อ จึงได้เรียนวิชาการต่างๆอย่างมากมาย และยังได้รับการชี้แนะแนวทางเวทมนต์และวิทยาคมจากพระอาจารย์นำ ชินวโร พ่อท่านได้ออกธุดงค์บ่อยครั้ง มาจนถึงวัดปากปรน จังหวัดตรัง โดยพบว่าเป็นวัดร้างไม่มีพระอยู่ มีเพียงกุฏิเก่าๆ และศาลาผุพังกับป่ารกทึบ ในยุคสมัยที่ยังมีวัดเพียงแค่แห่งเดียวในอำเภอ ขณะที่ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็นับถือศาสนาอิสลาม พ่อท่านจึงได้จำพรรษา ปฏิบัติธรรมอยู่ณวัดแห่งนี้เพียงรูปเดียว โดยระหว่างนั้นเริ่มมีชาวบ้านผ่านมาเข้าไปกราบนมัสการ และเริ่มรู้จักมากขึ้น เพราะพ่อท่านได้นำตำรารักษาโรค และตำรับเวทมนต์จากถ้ำวัดในเขา จังหวัดพัทลุง มาช่วยรักษาชาวบ้านที่เจ็บป่วยด้วยสมุนไพรพื้นบ้าน พ่อท่านแปลกได้รับการกล่าวขานในเวลาต่อมาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะวิชาคาถาอาคม และไสยศาสตร์ที่ได้ร่ำเรียนมาจากสำนักเขาอ้อ ที่ก่อให้เกิดความอัศจรรย์ขึ้นหลายต่อหลายครั้ง วิชาบางส่วนท่านได้มาจากตำราที่ชาวบ้านพบในถ้ำแล้วเอามาถวายท่านด้วยใจที่สนใจไสยศาสตร์มาแต่เดิม จึงทำให้ท่านมุ่งมั่นฝึกฝน จนสามารถปฏิบัติได้จริง มีลูกศิษย์ของท่านหลายคนยืนยันว่า เคยเดินไปกับท่าน ฝนตกลงมา คนที่ร่วมเดินไปพร้อมกับท่านทุกคน เปียกฝนชุ่มโชก แต่ตัวท่านไม่มีฝนตกถูกจีวรเลยแม้แต่เม็ดเดียว นอกจากนั้นยังมีการพูดถึงคาถาอาบน้ำในกา ซึ่งเป็นวิชาช่วยย่นหนทางและย่อกาย จนทำให้ท่านสามารถส่งน้ำได้ โดยไม่ต้องลุกขึ้นไปห้องน้ำหรือไม่ต้องส่งน้ำเป็นเวลานานๆได้ โดยที่ไม่มีกลิ่นกาย แต่ผิวพรรณราศียังผ่องใสเปล่งปลั่ง ดูสะอาดสะอ้าน รวมทั้งคาถา พระเกจิอาจารย์ผู้เข้มขลัง และปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรูปนี้ ยังคงถือสันโดษและปฏิบัติธรรมด้วยการพิจารณาอสุภกรรมฐานอยู่เป็นเนืองนิด พร้อมทั้งยังมีกระแสจิตแก่กล้า แต่มีความเมตตาเป็นเลิศ พ่อท่านก็ยังยืนหยัดคลองผ้าเหลือง มาจนถึงเวลา 45 พรรษา ในวัย 77 ปี ด้วยความสมถะ วิเวก เรียบง่าย น่านับถือ พร้อมทั้งยังมีอภินิหาร แก่กล้าพุทธาคมอย่างยิ่งยวด พ่อท่านแปลกได้ละสังขารอย่างสงบ เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2555 ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา